เที่ยวเฮฮากับภาษาไทย
ตอนที่เจ็ด ไม่พลาดร้านอร่อย สอง
จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ พบกับครูเอกนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารแน่นอนเลยวันนี้ครูเอกจะพาเด็กๆทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารไทย เป็นอาหารที่รสชาติอร่อย หน้าตาดี และมีเรื่องราวประวัติที่มา เอาละครับ ถ้าน้องๆ เด็กๆทุกคนพร้อมแล้วตามครูเอกมาเลยดีกว่า วันนี้รับประกันเลยว่านอกจากจะได้เห็นของอร่อย หน้าตาน่ารับประทาน และจะได้รับประทานอาหารอร่อยด้วย โอเค ไปเลยครับ โอ้โห น่ารับประทานทุกอย่างเลย นี่เด็กๆสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้อาหารมาไว คุณครูแอบโทรศัพท์มาสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว โดยเลือกรายการอาหารที่ หนึ่ง คุณครูชอบรับประทาน สอง มีตำนานเล่าให้ฟัง เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพามารู้จักอาหารชนิดนี้ก่อน อ่า นี่ อันนี้เป็นรายการอาหารจานโปรดของคุณครู รายการที่หนึ่งเลย ชื่อว่าแกงส้มชะอมไข่ อ่า แกงส้มชะอมไข่ เด็กๆเคยคุ้นเคยไหมเอ่ยว่าแกงส้มชะอมไข่เนี่ย รสชาติเป็นยังไง จริงๆแล้วคำว่าส้มในที่นี้นะครับเด็กๆ ไม่ได้หมายความว่าเอาส้มลงไปใส่ในแกงนะคำว่าส้มเป็นคำศัพท์โบราณ แปลว่าเปรี้ยว เป็นคำศัพท์โบราณแปลว่าเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดคำว่า แกงนี้มันไม่ส้มในสมัยก่อนก็แปลว่าแกงเนี้ยมันไม่เปรี้ยว แกงส้มก็คือแกงที่มีรสเปรี้ยว อาหารที่มีรสเปรี้ยว เราเรียกว่าส้ม เช่น ส้มมะขาม เด็กๆรู้จักส้มมะขามไหมเอ่ย เพราะว่ามีรสเปรี้ยวนั่นเอง เวลาที่เด็กๆจะ เขียนนะครับ สะกดเพื่อเขียน คุณครูจะสะกดให้เด็กๆสามารถเขียนได้และถูกต้อง เวลาที่เราจะเขียนนะครับ เราต้องเขียนแบบนี้ครับสระแอ เวลาที่เด็กๆเขียนสระแอก็คือการเขียนสระเอสองตัวนะครับ เขียนสระเอสองตัวจะกลายเป็นสระแอ เพราะฉะนั้นต่อไปคุณครูจะเรียกสระเอสองตัวว่าสระแอ คุณครูจะเรียกสระเอสองตัวว่าสระแอนะครับ สระแอกอไก่งองู สระแอกอไก่งองู อ่านว่าแกง อ่านว่าแกงสอเสือไม่โท มอม้าสอเสือไม่โทมอม้าอ่านว่าส้มอ่านว่าส้มชอช้างสระอะชอช้างสระอะอ่านว่าชะอ่านว่าชะออ่างมอม้าออ่างมอม้าอ่านว่าอมอ่านว่าอม ไม้มลายขอไข่ไม้เอกไม้มลายขอไข่ไม้เอกอ่านว่าไข่อ่านรวมกันเป็นแกงส้มชะอมไข่และที่สำคัญนี่คุณครูใส่กุ้งลงไปด้วย เดี๋ยวเนี่ย คุณครูจะรับประทานให้ดูว่ามันอร่อยมากๆเลยอ่ะ วางก่อนทีนี้ มีอีกรายการหนึ่งซึ่งคุณครูจะเล่าให้ฟัง คำว่าแกงเขียวหวานนะครับแกงเขียวหวานนี่นี่นี่แกงเขียวหวาน ไม่ได้แปลว่าเป็นแกงสีเขียวที่มีรสหวานนะครับเด็กๆแกงเขียวหวานไม่ได้แปลว่าแกงสีเขียวแล้วมีรสหวานไม่ใช่เลยเป็นแกงกะทิชนิดหนึ่งนะครับเป็นแกงกะทิชนิดหนึ่งคำว่าแกงเขียวหวานหมายถึงแกงที่มีสีเขียวน้อยๆสีเขียวอ่อนๆคำว่าหวานเวลาที่ไปขยายคำใดจะหมายถึง อ่อนๆเล็กน้อยเช่นชมพูหวานๆก็หมายถึงสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เป็นต้นเช่นกันครับแกงเขียวหวานก็หมายถึงแกงที่มีสีเขียวอ่อนๆมีสีเขียวเพียงเล็กน้อยนะครับซึ่งเครื่องแกงหรือพริกแกงทำมาจากพริกสีเขียวนะครับทำมาจากพริกสีเขียวนะครับ แกงเขียวหวานเวลาที่เราจะเขียนนะครับเขียนเพื่อสะกดนะครับเขียนเพื่อสะกดเราจะเขียนว่าสระแอ กอไก่งองูสระแอกอไก่งองูอ่านว่าแกงนะครับต่อมานะครับ สระเอขอไข่สระอียอยักษ์วอแหวนสระเอขอไข่สระอียอยักษ์วอแหวนอ่านว่าเขียวอ่านว่าเขียว หอหีบวอแหวนสระอานอหนูหอหีบวอแหวนสระอานอหนูอ่านว่าหวานอ่านว่าหวานรวมกันเป็นแกงเขียวหวานนั่นเอง อันนี้เป็นรายการอาหารที่ชื่อว่าหลนซึ่งอาหารหลนเนี่ยนะครับก็จะทำจากกะทิสามารถหลนได้หลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นหลน ปลาเค็มหลนปูเค็มหลนปลาร้าแต่ว่าวันนี้คุณครูอยากรับประทานหลนกุ้งอ่าคุณครูชอบกุ้งเป็นพิเศษเลยหลนกุ้งนะครับเวลาที่เราสะกดคำว่าหลนนะครับ ถ้าสะกดตามหลักภาษาเราต้องสะกดว่าหอลอโอนอหลนแต่ว่าถ้าสะกดแบบนี้เด็กบางคนอาจจะเขียนไม่ถูกเวลาที่คุณครูสะกดคุณครูจะสะกดตามรูปเขียนอีกครั้งนะครับจำไว้นะครับคุณครูสะกดตามรูปเขียนเวลาที่เราสะกดตามรูปเขียนจะเขียนหอหีบลอลิงนอหนู หอหีบลอลิงจิ๊ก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 แล้วก็นอหนูอ่านว่าหลนนะครับแล้วกุ้งก็คือกอไก่สระอุไม้โทงองูกอไก่สระอุไม้โทงองูอ่านว่ากุ้งรวมกันเป็นหลนกุ้งซึ่งเวลาที่เรารับประทานหลนเนี่ยเราก็ต้องรับประทานคู่กับผักต่างๆโดยเฉพาะผักสดซึ่งมีรสชาติอร่อยนะครับ รายการอาหารนี้ก็คือน้ำพริกลงเรืออ้าวโอ้โห ชื่อว่าน้ำพริกลงเรือใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูจะเล่าให้ฟังว่าน้ำพริกลงเรือนี้มีที่มาอ่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับมีเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งมีพระประสงค์จะเสด็จประพาสทางเรือก็คือคำว่าประพาสก็แปลว่าไปเที่ยวเที่ยวทางเรือ ก็มีรับสั่งเจ้าหญิงก็มีรับสั่งว่า ให้คนที่ดูแลด้านอาหารเนี่ยหาเครื่องเสวยเพื่อที่จะนำไปเสวยในเรือด้วยปรากฏว่าแม่ครัวท่านนั้นนะครับแม่ครัวท่านนั้นจริงๆอ่ะแม่ครัวท่านนั้นอ่ะมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์เลยนามว่าเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับนะครับก็นำเครื่องเสวยเนี่ยที่เหลืออยู่ในครัวเนี่ยอย่างละเล็กละน้อยตัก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 รวมกันแล้วก็ใส่ไข่เค็มลงไปปรากฏว่านำขึ้นถวายให้เจ้าหญิงเสวยปรากฏว่าเจ้าหญิงพอพระทัยมากแล้วก็เป็นรายการอาหารที่อร่อยมากเจ้าหญิงโปรดเสวยรายการอาหารนี้เมนูนี้มากๆเลยก็เลยกลายเป็นที่มาของน้ำพริกลงเรือนั่นเอง แค่เห็นหน้าตาคุณครูก็กลืนน้ำลายแล้วเนี่ยสุดยอดมากเลยเด็กๆอ่ะ อีกอันนึงที่คุณครูอยากจะแนะนำเลยก็คือผัดไทยผัดไทยเนี่ยจริงๆแล้วกำลังจะบอกว่าเวลาที่เราเขียนผัดไทยเนี่ยนะครับเวลาที่เราเขียนผัดไทยเนี่ยเด็กๆชอบเขียนผัดไทยผิดกันเพราะว่าบางคนก็เติมยอยักษ์บางคนก็ไม่เติมยอยักษ์คำที่ถูกคือต้องเติมยอยักษ์ต้องเติมยอยักษ์ผัดไทยเวลาที่เด็กเขียนนะครับเขียนลงไปเนี่ยเด็กก็ต้องเขียนผอพึ่งก่อนเขียนผอพึ่งไม้หันอากาศดอเด็กผอพึ่งไม้หันอากาศดอเด็กอ่านว่าผัด ไม้มลายทอทหารยอยักษ์ไม้มลายทอทหารยอยักษ์อ่านว่าไทย รวมกันเป็นผัดไทยเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดของคนไทยนั่นเองซึ่งรายการอาหารนี้เมนูนี้เกิดขึ้นในสมัยนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามว่ากันว่าในสมัยนั้นนะครับเด็กๆเราไม่ค่อยมีข้าวเหลืออยู่ในประเทศเพราะว่าเราต้องส่งออกจนเกือบหมดเลย ข้าวในประเทศเราก็เหลือน้อยทีนี้ก็เหลือแต่ข้าวที่แบบเป็นปลายข้าวข้าวหักต่างๆก็เลยนำมาแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วจอมพลป.ก็ ส่งเสริมสนับสนุนให้คนไทยได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวกันทีนี้ปรากฏว่า ภริยาของท่านก็ได้ประดิษฐ์รายการอาหารขึ้นมารายการหนึ่งนะครับก็คือผัดไทยนั่นเองเป็นอาหารที่ทำจากเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีก รายการหนึ่งซึ่งคุณครูกล้าบอกเลยว่าเราเขียนผิดกันตลอดเลยคำว่าถั่วพู คำว่าถั่วพูเด็กๆลองเดาสิครับว่าถั่วพูใช้พอพานหรือพอสำเภา หรือสะกดด้วยตัวอื่นเอาล่ะได้เวลาเฉลยและไม่ให้เด็กๆเดาคุณครูบอกเลยดีกว่าคำว่าถั่วพูนะครับต้องใช้พอพานสระอูเท่านั้นต้องใช้พอพานสระอูเท่านั้นคุณครูเห็นบางคนเขียนผิดเป็นพอสำเภาสระอูบ้างพอพานลอลิงสระอูบ้างผิดหมดเลยคำที่ถูกต้องต้องเป็นพอพานสระอูเท่านั้นถั่วพูเวลาที่เราเขียนถั่วพูเขียนแบบนี้นะครับ ทอถุงไม้หันอากาศไม้เอกวอแหวนทอถุงไม้หันอากาศไม้เอกวอแหวนคำนี้อ่านว่าถั่วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเด็กๆจะสะกดเด็กๆต้องสะกดออกเสียงว่าทออัวถั่วไม้เอกถั่วแต่คุณครูจะสอนให้นักเรียนเขียนได้คุณครูจึงบอกเด็กๆว่าถอถุงไม้หันอากาศไม้เอกวอแหวนถ้าเขียนแบบนี้อ่านว่าถั่วถ้าเขียนแบบนี้อ่านว่าถั่วพอพานสระอูพอพานสระอูอ่านว่าผู้อ่านว่าผู้อ่านรวมกันเป็นถั่วผู้ถั่วผู้และรายการอาหารนี้ก็คือยำถั่วพูนั่นเองเอาล่ะหืมว่าและคุณครูก็หิวแล้วเด็กๆเดี๋ยวขอรับประทานก่อนนี่ ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลย น่ารับประทานมากๆเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตรับประทานเด็กๆก็มารับประทานพร้อมคุณครูนะ มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับเด็กๆเด็กๆชอบรายการอาหารรายการไหนชอบเมนูไหนบอกคุณครูมาได้เลยนะ อ่า อ่าใครดูรายการอยู่แล้วอยากจะรับประทานกับคุณครูก็เข้ามาในจอเลย เอาล่ะขอรับประทานเมนูแรกก่อน นี่แกงส้ม ขอชิมน้ำก่อนนะ อร่อยมาก ไม่ผิดหวังเลยจริงๆไม่ผิดหวังเลยจริงๆสุดยอด นี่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  หอมเดี๋ยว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  แกงส้มชะอมไข่ต้องมีชะอมไข่ทอดชะอมด้วย แกงส้มชะอมไข่ต้องมีไข่ทอดชะอมพร้อมหนึ่งสองสามอ้ำ เมนูต่อไปนี่คุณครูขอรับประทานแกงเขียวหวาน อือหือแกงเขียวหวานอร่อยมากๆแน่ๆเลยเนี่ย ชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อน อันนี้ อือหือ อันนี้คือหล่นกุ้ง อืม รสชาติดีมาก น้ำพริกลงเรือเนี่ยเวลาที่รับประทานอย่าลืมหมูหวานกับไข่เค็มนะครับ นี่มีไข่เค็มด้วยคุณครูก็จะตักไข่เค็มอืม แล้วก็มีผักนิดนึงอ่ะ สุดๆเอาละเอาละเอาละของอร่อยทั้งนั้นเลยเด็กๆเดี๋ยวขอชิมยำถั่วพูหน่อย ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ชึบ ยำถั่วพู อืม อร่อยจริงๆเลยเด็กๆเอาล่ะหืมรับประทานเยอะขนาดนี้เดี๋ยวคุณครูจะขอตัวไปรับประทานผัดไทยก่อนนะครับเด็กๆอุ๊ยแต่ก่อนที่จะขอตัว คิดเงินก่อนดีกว่า เท่าไหร่เนี่ย อืม ขออนุญาตคิดเงินก่อนดีกว่านะ รายการอาหาร มีข้าวแปดสิบบาทน้ำเปล่ายี่สิบบาท ต่อมาน้ำแข็งสิบห้าบาท ยำถั่วพูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท แกงส้มชะอมไข่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท แกงเขียวหวานไก่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ผัดไทยกุ้งสดแปดสิบห้าบาทนะครับน้ำพริกลงเรือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท หล่นกุ้งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เวลาที่เราคิดเลขง่ายมาก เรามีเครื่องคิดเลขเอาล่ะเริ่มเลยนะครับเด็กๆคุณครูจะใช้เครื่องคิดเลข จากมือถือคุณครู เริ่มเลยครับ อ่ะพร้อม แปดสิบ บวกด้วยยี่สิบ แปดสิบบวกด้วยยี่สิบได้หนึ่งร้อยอ่ะบวกอีกสิบห้า เป็นหนึ่งร้อยสิบห้า บวกหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตอนนี้เป็นสองร้อยห้าสิบสี่นะครับบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตอนนี้เป็นสี่ร้อยสี่สิบสามบาทนะครับ บวกด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้เป็นหกร้อยสองบาทนะครับบวกด้วยนะครับ แปดสิบห้าบาทในราคาผัดไทยกุ้งสดหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแล้วครับ ต่อมานะครับก็เป็นน้ำพริกลงเรือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็เป็นหล่นกุ้งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นะครับราคารวมทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบห้าบาทตอนนี้คุณครูขออนุญาต ไปรับประทานผัดไทยก่อนดีกว่า น่ารับประทานมากๆเลยเด็กๆเดี๋ยวรับประกันว่าที่อยู่ตรงหน้านี้หมดเกลี้ยงในพริบตาแน่นอนตอนนี้ไม่ไหวแล้วกับเมนูผัดไทย คุณครูชอบมากเลยผัดไทยเนี่ยขอบอกเป็นเมนูอาหารที่คุณครูชอบที่สุดเลยเอาละครับเด็กๆคุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะขอไปรับประทานผัดไทยก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ